เรื่องนี้เป็นที่ถกเถียงกันในมุมมองของคอมเมนต์ชาวเวียดนามครับ เวียดนามมองอาจจะไม่เจริญเท่าไทย แม้ภายใน สิบ ปีชาวเวียดนามจะรวยขึ้นมากกว่าแต่ก่อนหรือรายได้ต่อหัวเข้าใกล้ไทยก็ตามเพราะเหตุใดมาดูคอมเมนต์ที่ถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ ซึ่งมันเริ่มมาจากคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาก็มองว่าภายในระยะ สิบ ปีนะครับชาวเวียดนามนั้นรายได้ต่อหัวของผู้คนจะเข้าใกล้กับไทยมากขึ้นนี่คือสิ่งที่เขาคอมเมนต์มานะครับคือเขาใช้คำว่าภายใน สิบ ปีเลยนะครับที่รายได้ของคนเวียดนามซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับเขาไม่ได้บอกตัวเลขมาด้วยนะมันจะขยับเข้าใกล้กับไทยมากขึ้นและแน่นอนพอรายได้ต่อหัวของผู้คนเพิ่มขึ้นตึกรามบ้านช่องถนนหนทางบรรยากาศโดยรวมของตัวเมืองก็จะเปลี่ยนแปลงไปวัตถุสิ่งของอะไรต่างๆก็จะดูแพงดูมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คืออย่างในภาคของอสังหาริมทรัพย์เองจากที่แต่ก่อนชาวเวียดนามอยู่กันในตึกแถวอาจจะเล็กๆแน่นอนพอในอนาคตมีรายได้สูงขึ้นตึกรามบ้านช่องอะไรต่างๆก็ดูใหญ่โตหรูหรามากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนมันส่งผลต่อสภาพแวดล้อมของตัวเมืองแต่คอมเมนต์ที่โต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทำให้มันเป็นประเด็นยาวยืดเลยนะฮะก็สนุกสนานกันเลยเขาก็บอกนะครับว่าอย่างไรก็ตามคนที่เขามาตอบกลับนะเวียดนามก็จะไม่ได้ดูเจริญไปมากกว่าไทยในเร็ววันอะไรขนาดนั้นในระยะสิบปีนั้นมันเร็วจนเกินไปและสิ่งที่น่าห่วงอีกประการที่ผมคิดนะผมกลัวว่าเวียดนามจะติดกับดักรายได้ปานกลางไม่ได้ต่างจากไทยเลยต่างหากแล้วคุณดูไทยกับมาเลเซียสิเขาติดกับดักรายได้ปานกลางมานานแค่ไหนถ้าเวียดนามไปสู่จุดเริ่มต้นของการติดกับดักรายได้ปานกลางและรายได้ไม่ได้ไปได้มากกว่านั้นแล้วนั่นไม่ต่างอะไรกับการตามหลังพวกเขาอีกหลายสิบปีอยู่ดีเพราะดังที่จะเห็นอยู่ในตอนนี้เวียดนามก็ไม่ได้มีอุตสาหกรรมใหม่ๆหรืออุตสาหกรรมที่สามารถไปครองตลาดในระดับโลกได้เลยเราเป็นฐานการผลิตไม่ได้แตกต่างจากไทยในยุคก่อนหน้านั้นและเต็มที่ผมมองว่ามันจะนำพาไปสู่จุดที่ไทยเป็นได้เมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วและมันก็คงไม่ได้เกินไปมากกว่านั้นเลยอันนี้คือการวิเคราะห์ในอีกมุมหนึ่งนะครับขณะที่บางคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าโอ้โหผมต้องการแค่ขอเจริญได้เท่าไทยทุกวันนี้ก็เพียงพอแล้วนะผมอยากเห็นเวียดนามพัฒนามากขึ้นมีการเดินทางที่สะดวกมากขึ้นในเมืองใหญ่ๆก็ให้มันมีได้แบบกรุงเทพของไทยในแง่ของความสะดวกสบายทั้งเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานให้มันได้แบบกรุงเทพตอนนี้ผมก็พึงพอใจแล้วไม่ต้องเป็นไปมากกว่าพวกเขาหรอกแต่ที่น่าห่วงเมื่อเวียดนามรายได้ต่อหัวสูงขึ้นน่ะมันจะเป็นปัญหาต่อการลงทุนในภายภาคหน้าหรือไม่เพราะพวกเขานักลงทุนหรือว่าจากประเทศใหญ่ๆพวกเขาอาจจะมองว่าเวียดนามก็มีระดับค่าแรงเริ่มจะใกล้ไทยมากขึ้นถึงตอนนั้นนะผมว่ามันไม่ใช่เรื่องดีเลยยิ่งถ้าบอกว่าถ้าใกล้ไทยแล้วไทยไม่ได้เพิ่มไปมากกว่านี้นะมันยิ่งจะน่ากังวลตรงที่ โรงงานฐานการผลิตพวกเขาเลือกเมืองไทยจะไม่ดีกว่าเหรอคือถ้าเวียดนามเข้าไปใกล้ไทยในเรื่องของรายได้ต่อหัวเกรงว่าคู่แข่งที่สำคัญและน่ากลัวก็เป็นไทยเหมือนเดิมนั่นแหละโดยเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับที่เคยมาคอมเมนต์ไว้นะเขาเข้ามาบอกนะครับว่าสิ่งที่ผมคาดว่าเวียดนามจะไม่สามารถเจริญไปมากกว่าไทยก็คือรายได้ต่อหัวจะขยับขึ้นไปใช่นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องมันเกิดขึ้นภายในสิบปีได้แต่สิ่งที่ไทยมีมากกว่าก็คือความสำเร็จเกี่ยวกับภาคการท่องเที่ยวประเทศไทยนั้นสำเร็จกับภาคการท่องเที่ยวในระดับที่สูงกว่าเวียดนามมากพวกเขามีเมืองหลายแห่งที่มีชื่อเสียงมากมายนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ไทยนะสามารถต่อยอดไปกับภาคการท่องเที่ยวได้ คอมเมนต์ที่เข้ามาเสริมนะครับเข้ามาบอกนะฮะว่าในด้านของความบันเทิงก็ด้วยเช่นกัน สื่อบันเทิงจากไทยถูกส่งออกไปทั่วเอเชียแล้วตอนนี้มันเริ่มตีความนิยมมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันเหมือนกับว่าไทยต่อให้ติดกับดักรายได้ปานกลางแต่พวกเขากำลังต่อยอดไปสู่สิ่งใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆและมันได้ผลกว่าเวียดนามอยู่นะในขณะที่เวียดนามยังมาเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับภาคการผลิตหรือบางทีก็ยังอยู่กับภาคการเกษตรอยู่เลยขณะที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามอีกมุมนะครับก็บอกว่าการที่รายได้ต่อหัวของชาวเวียดนามจะเข้าใกล้ไทยภายในสิบปี มันเป็นไปได้ถ้าทุกอย่างมันราบรื่นนะถ้าการเติบโตทางเศรษฐกิจราบรื่นแบบว่าไม่มีอะไรสะดุดเลย แต่จากช่วงที่ผ่านมามันก็แสดงให้เห็นว่ามันก็สะดุดได้อยู่เหมือนกันนะ มันมีช่วงที่ชะลอตัวลงได้อยู่เหมือนกันต่อให้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงขนาดไหน แต่ความที่มันยากไปกว่านั้นก็คือการจัดการการคอร์รัปชันภายในประเทศต่างหากมันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันชะลอตัวช้า คุณลองนึกดูแล้วกันว่าเศรษฐกิจกำลังเติบโตแต่ถ้าไม่สามารถจัดการเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ได้ มันก็เป็นอะไรที่ยากอยู่นะสิ่งที่เห็นได้ชัดในที่ผ่านมาขนส่งสาธารณะที่ยอดเยี่ยมในเวียดนามมันเกิดขึ้นในช้าทั้งๆที่ เศรษฐกิจของเวียดนามนั้นเติบโตมากเลยเราจะสามารถทำการเดินทางที่ดีให้มันดีได้เทียบเท่ากับไทยณตอนนี้ไปเลยมันก็พอจะสามารถลงทุนทำได้แต่จะเห็นได้เลยว่ามันดูช้ามากๆในความรู้สึกของผมนะ คอมเมนต์ทำไมนะครับก็พูดด้วยเช่นกันนะครับว่าปัญหาใหญ่ของเวียดนามนะก็คล้ายๆกันเลยก็คล้ายๆหลายๆประเทศนะฮะเขาบอกว่าเศรษฐกิจเติบโตก็จริงนะครับแต่เวียดนามเองปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ภายในก็เป็นสิ่งที่ทำให้มันเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนามันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นหรอกนะถ้าอยากแซงหน้าประเทศไทยหรือเข้าใกล้ไทยได้เร็วขึ้นมันไม่ใช่แค่การเติบโตทางเศรษฐกิจแต่เป็นการจัดการเรื่องของการภายในการทุจริตการคอร์รัปชันมันต้องแทบจะไม่มีเลยผมมองว่านั่นเป็นส่วนสำคัญไม่แพ้กับการเติบโตทางเศรษฐกิจเลยเราต้องหาทางจัดการกับมันให้ได้ ความเห็นต่อมาครับบอกว่าคุณเชื่อไหมว่าที่ประเทศไทยเองถ้าพวกเขาจัดการในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันได้แบบหมดจด ผมเชื่อว่าประเทศแห่งนั้นคงจะเข้าใกล้กับเกาหลีใต้นะตอนนี้หรือไม่ก็เป็นรองๆแหละในระดับนั้นได้เลยดังนั้นผมมองว่านี่คือส่วนสำคัญที่ไม่แพ้กับการเติบโตทางเศรษฐกิจดังจะเห็นได้ว่าทำไมสิงคโปร์ประเทศเล็กๆถึงสามารถเติบโตทางด้านเศรษฐกิจได้เพราะว่าความเล็กของพวกเขามันก็เป็นอะไรที่ดูจัดการได้ง่ายด้วยอีกมุมหนึ่งสำหรับประเทศที่ใหญ่กว่าและก็ใหญ่กว่ามากเวียดนามมีคนเยอะกว่าไทยมากนั่นก็เป็นช่องว่างที่แตกต่างนะโอกาสในการเกิดการทุจริตคอร์รัปชันมันก็อาจจะเยอะกว่าด้วยเนื่องจากคนเยอะปัญหาก็เยอะนั่นเอง ดูสิงคโปร์เป็นตัวอย่างได้เลยนั่นคือการจัดการกับพื้นที่เล็กๆและพวกเขาก็จัดการได้ดีเป็นระบบระเบียบและทุกอย่างก็เติบโตไปมันไม่ใช่แค่การเติบโตทางเศรษฐกิจของภาพรวมมวลรวมในประเทศแต่มันคือการทำให้ทุกคนนั้นซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งมันจะทำให้ระบบเติบโตได้เอง ขณะที่ความเห็นต่อมาครับบอกว่า เวียดนามนะจะไม่ไปถึงการพัฒนาในระดับนั้นแน่นอนซึ่งก็หมายถึงไทยนะครับ ผมมองว่าไทยตอนนี้พวกเขาไปได้ดีกับในส่วนอื่นๆ ซึ่งไม่ใช่แค่การเป็นฐานการผลิต หรือว่าเอาแรงงานไปอยู่ในภาคของการผลิตอย่างเดียว มันมีทางเลือกมากมายมากๆ ผมสอบถามกับชาวเวียดนามที่ไปทำงานในประเทศไทย พวกเขาบอกว่ามีงานทางเลือกที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่แรงงานของการผลิตเพียงอย่างเดียว แต่คุณสามารถไปเป็นแรงงานในภาคของการท่องเที่ยว แล้วก็แรงงานในภาคส่วนอื่นอีกมากมายนับไม่ถ้วนนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทย สิ่งที่ผมจะบอกก็คือ งานตำแหน่งงานในเมืองไทยมีให้เลือกเยอะกว่ามากทั้งที่ประชากรน้อยกว่า จะเห็นได้ว่าไทยเองก็ต้องรับแรงงานจากเพื่อนบ้านเข้าไปทำงาน ในขณะที่เวียดนามไม่ได้ต้องการ และก็ไม่ได้มีความจำเป็น จะต้องรับเพื่อนบ้านเข้ามาทำงานในเวียดนามเลย เพราะว่าที่มันมีอยู่ณตอนนี้มันก็แทบจะไม่เพียงพอกับผู้คนแล้ว แต่ผมสังเกตว่าตำแหน่งงานในเมืองไทย มันยังพอมีรองรับกับผู้คนได้ อันนี้คือความรู้สึกของชาวเวียดนามนะครับด้วยความที่ประชากรเยอะนะ เขาก็เห็นภาพนะครับว่ารู้สึกว่าไทยมีทางเลือกในการทำงานเยอะกว่านะครับ โดยที่คนไทยเราเองก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะนะเฮ้ย แต่พอมองจากประเทศที่ประชากรเยอะกว่านะครับ เขาก็รู้สึกว่าตำแหน่งงานที่เมืองไทยนี่มีทางเลือกหลากหลายนะ ไม่ใช่แค่ผลักดันกันไปสู่ภาคการผลิตเพียงอย่างเดียวอะไรแบบนั้นนะครับขณะที่ความเห็นถัดมานะครับ ก็บอกว่าอย่าเอาเวียดนามไปเปรียบเทียบกับไทยเลย สิ่งที่มันผ่านมาเวียดนามก็ทำได้ดีในแบบของตนเองแล้ว เวียดนามนั้นเริ่มต้นจากประเทศที่ เข้าขั้นเรียกว่าเป็นความยากจนเลย เป็นประเทศที่ยากจน แล้วก็ได้เติบโตขึ้นมา จนกลายเป็นประเทศที่พอจะมีหน้ามีตา มีความเจริญรุ่งเรืองกับเพื่อนบ้านเขาได้อยู่บ้าง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้เราควรจะภูมิใจกับมันได้แล้ว แต่เหมือนกับว่าหลายๆคนจะยังไม่ค่อยภูมิใจมากนัก และพวกเขาคาดหวังว่าจะเป็นให้ได้เหมือนไทยได้ จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยเมืองไทยเนี่ยสำหรับผมค่อนข้างพอใจ พึงพอใจกับการเติบโตของเวียดนามนะวันนี้แล้ว ผมเกิดมาเนี่ยจนจะหกสิบปี อายุนะตอนนี้นะผมบอกได้เลยว่าตอนเด็กๆ มันแตกต่างมากๆเลย ในเมืองที่ผมอยู่มันแทบจะไม่มีตึกสูงๆเลยในทุกวันนี้นะ ตึกสูงๆเกิดขึ้นมากมายการค้าการขายก็สภาพคล่องตัวหมด ทุกคนจับจ่ายใช้สอยดูมีความคึกคักกันอยู่ตลอด จากแต่ก่อนที่มันเคยเงียบเหงา แล้วก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆเท่านั้นนะ ทุกวันนี้เนี่ยกลายเป็นตัวเมืองขนาดใหญ่แล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าในทุกๆชุมชนในอดีตของเวียดนาม ทุกวันนี้ก็เติบโตเป็นเมืองใหญ่ได้ในหลายพื้นที่เป็นเรื่องปกติเลย เนื่องจากประชากรที่เยอะจากแต่ก่อนเราอยู่กันในชุมชนเล็กๆ ถ้าคุณเกิดทันนะเมื่อสมัย หกสิบ ปีที่แล้ว ทุกวันนี้แทบจะเป็นเมืองใหญ่กันหมดเลย แล้วมันออกจะหนาแน่นจนเกินไปซะด้วยซ้ำ ความเห็นถัดมานะครับ ก็บอกว่าเวียดนามจะรวยขึ้นมากกว่านี้แน่นอน มันไม่ใช่แค่การเติบโตในเรื่องของรายได้ต่อหัว แต่เวียดนามจะเติบโตได้มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นต้องมีความหวังอีกสักหน่อยนะ ที่ผ่านมาก็ทำได้ดีมากๆแล้วแหละ ซึ่งถ้าเวียดนามยังสามารถเติบโตแบบนี้ต่อไปโดยที่มันไม่ชะลอตัวลงนะ ผมคิดว่ามันจะแซงหน้าไทยได้อย่างแน่นอน ย้ำว่าต้องเติบโตแบบนี้นะ เติบโตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอีกสักสิบปีเท่านั้น สิบปีแบบไม่สะดุดเลย ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องของการทุจริตผมคิดว่ามันเกิดขึ้นในทุกๆประเทศทั่วโลกนะ แต่สำหรับประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตได้ยังไงมันก็ชนะเรื่องเหล่านี้ได้อยู่ดีเพราะมันเติบโตมากจริง ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับ ก็บอกว่า มันเอาไปเทียบกับสิงคโปร์ไม่ได้หรอกนะ สิงคโปร์นั้นเป็นประเทศที่เล็ก พวกเขาจัดการได้ดี และก็เนียบในเรื่องของระบบระเบียบอะไรต่างๆได้มากกว่า แต่จากการประเมินผมคิดว่าเวียดนามก็คงไม่ได้เกินไทยหรอก ก็น่าจะประมาณไทยนี่แหละ แล้วก็ไม่ได้ทิ้งห่างอะไรกันมากมาย หรือต่อให้แซงหน้าไทยได้ก็ไม่ได้ทิ้งห่างพวกเขาเผลอๆโดนไทยแซงหน้ากลับคืนมาด้วยซ้ำ ทีนี้มีอีกเรื่องนึงนะครับที่ชาวเวียดนามก็ถกกันนะครับว่าต่อให้เวียดนามเติบโตดาวรุ่งพุ่งแรงอะไรขนาดนี้เนี่ย แต่ทำไมชาวเวียดนามจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะ ถึงสนใจกับการไปทำงานหรือว่าไปอยู่อาศัยในประเทศไทยอยู่นะครับ ในทางตรงกันข้ามคนไทยเนี่ยไม่ได้สนใจที่มาอยู่ที่เวียดนามเลย เพราะอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ซึ่งก็มีการแสดงความเห็นกันนะครับ โดยชาวเวียดนามที่ไปทำงานที่เมืองไทยนะครับก็ให้ความเห็นนะครับ ก็บอกว่าเอาจริงๆตอนนี้นะเมืองไทยเนี่ยก็ยังดีกว่าเวียดนามอยู่ดีนะ คือเวียดนามเติบโตทางด้านเศรษฐกิจก็จริง แต่ถ้าพูดถึงรายได้ที่ได้รับตอนนี้ในไทยก็แทบจะเป็นสองเท่าตัวอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเป็นตำแหน่งงานเดียวกันมันแทบจะเป็นสองเท่าตัวได้เลย นอกจากนั้นแล้วรายได้สูงกว่าไม่พอการเข้าถึงสิ่งที่เป็นมาตรฐานในแบบสากลนั้น ประเทศไทยสามารถมอบให้ได้แล้วแต่เวียดนามยังไม่ถึงขนาดนั้น ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเวลาผมไปหาหมอที่เมืองไทย ผมจ่ายเงินเพียงเล็กๆน้อยๆเพื่อเข้ากับคลินิกหรือโรงพยาบาลเอกชนก็พอจะเข้าถึงได้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เมืองไทย หรือถ้าอยากไปใช้บริการโรงพยาบาลรัฐ ก็ต้องบอกตามตรงว่าโรงพยาบาลรัฐของไทยเนี่ย มันได้รอคิวน้อยกว่าในเวียดนาม โอ้โห อันนี้คือสิ่งที่ชาวเวียดนามพูดมานะครับ และน่าสนใจมากๆเลย เขาก็ขยายความเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าโรงพยาบาลรัฐหรือว่าโรงพยาบาลที่มันค่าใช้จ่ายน้อยๆนะฮะ หรือว่าแทบจะเป็นสวัสดิการของผู้คนในประเทศอะไรแบบนั้นน่ะ มันแทบจะต้องรอคิวกันนานมาก ต้องเข้าใจว่าแต่ละเมืองแต่ละแห่งเนี่ย โรงพยาบาลในเวียดนามมันไม่ค่อยเพียงพอเลย แต่เมืองไทยเพียงพอมากกว่า อืม นี่คือความเห็นของเขานะครับ เขาให้ความเห็นนะครับว่าโรงพยาบาลของภาครัฐนะครับที่มีให้กับผู้คนในประเทศ เขาให้ความเห็นว่าของไทยเนี่ยมีจำนวนที่เยอะกว่านะครับในความคิดของเขา เขาบอกต่อนะครับว่าคุณสามารถเห็นโรงพยาบาลรัฐของไทยได้อยู่แทบทุกเมือง และผมบอกเลยนะว่าไม่ใช่เมืองขนาดใหญ่ก็มีโรงพยาบาลของรัฐด้วย ที่เขาหมายถึงนะครับน่าจะหมายถึงอำเภอเล็กๆหรืออะไรที่มันแยกย่อยออกไปนะฮะ คุณสังเกตดูได้เลยแม้แต่เมืองที่มีประชากรแค่หลักหมื่นคนเนี่ยยังมีโรงพยาบาลรัฐนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทย แต่ที่เวียดนาม โรงพยาบาลที่เรียกว่าระดับเดียวกันหรือว่าเทียบมาตรฐานเดียวกันได้ มันต้องมีประชากรหลายแสนจนไปถึงล้านเลย คุณเคยเห็นในเวียดนามประชากรแค่หลักหมื่นมีโรงพยาบาลไหมล่ะแต่ที่เมืองไทยมีนะ ซึ่งในความเห็นนี้นะครับมีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าเหมือนกับว่าเมืองไทยนั้น พวกเขาค่อนข้างเน้นอยู่แล้วทางด้านของสาธารณสุข เมืองไทยลงงบประมาณเกี่ยวกับด้านนี้เป็นพิเศษ และผมคิดว่าประเทศอื่นๆต่อให้พัฒนามากกว่าก็ทำได้ดีเหมือนไทยไม่ได้นะ ผมไม่รู้ว่ามีประเทศไหนบ้าง แต่ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ไทยทำได้ดี ไทยมีการลงทุนมหาศาลเลย แล้วผมได้ยินมาว่าพวกเขาก็รักษาถึงขั้นที่แทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยไม่ใช่เหรอ ผมไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ถ้ามันเป็นแบบนั้นได้จริงนะมันสุดยอดมากเลย ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับ ก็เข้ามาบอกนะฮะว่า สิ่งที่มันดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดก็คือโรงพยาบาลรัฐของไทย การรอคิว หรือว่าการรอหมอเนี่ยอย่างน้อยๆจำนวนคนที่รอเนี่ยมันน้อยกว่าในเวียดนามนะ พอไปเทียบกับโรงพยาบาลในเวียดนามจำนวนคนเรียกว่าแทบจะไม่มีพื้นที่รองรับเลย แต่เมืองไทยนี่ยังอยู่ในขั้นที่เรียกว่ามีพื้นที่รองรับในการรออยู่บ้างนะ แต่เวียดนามโรงพยาบาลที่เป็นที่นิยมมากๆ แทบจะเรียกว่า มันออกมารอกันข้างนอก หรือว่าแทบจะไม่มีที่พื้นที่สำหรับการรอคอยการเข้ารับการรักษา อันนี้ก็บรรยายให้เห็นภาพเลยนะฮะ ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าคุณจะเทียบแบบนั้นโดยตรงเลยไม่ได้นะ คุณต้องดูจำนวนประชากรแต่ละเมืองของเวียดนามกับแต่ละเมืองของไทยด้วย ผมเคยเห็นเมืองทั่วๆไปของไทยที่มีโรงพยาบาล โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ติดกับกัมพูชานะ โรงพยาบาลบางแห่งรองรับกับผู้คนในเมืองที่สเกลเล็กมากๆ แต่โรงพยาบาลของเวียดนามมักจะรองรับกับผู้คนในสเกลที่ใหญ่กว่า ไม่ใช่ใหญ่กว่าแค่สองเท่าตัวแต่อาจจะเป็นสิบเท่าตัวเลย แต่ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้มันมีอยู่ว่าเวียดนามเนี่ยประชากรเยอะกว่า แต่ละเมืองคนก็เยอะกว่า เมืองหลายแห่งนี้เป็นหลักแสนกันอย่างแน่นอน ที่คุณคิดว่าจากคนหลักแสนในตัวเมืองจะมีคนเจ็บป่วยมารอคิวโรงพยาบาลกี่คน ผมคิดว่ามันน่าจะหลักพันได้นะ กับโรงพยาบาลสักแห่งนั่นแหละคือสิ่งที่มันแตกต่างกัน ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับ ก็บอกว่าจากประสบการณ์ที่เคยอยู่ที่เมืองไทย โรงพยาบาลหลายแห่งมีคนรอคิวไม่ถึงหลักพันเลย นั่นคือสิ่งที่พวกเขาขยายออกไปได้มากกว่า จะว่าตามตรงนะ เมืองไทยประชากรน้อยกว่า แต่การขยายออกไปโรงพยาบาล การเข้าถึงการรักษา ผมคิดว่าเมืองไทยทำได้ดีกว่าเวียดนาม ซึ่งคอมเมนต์ถัดมานะครับ ก็บอกว่าเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้อีก เมืองไทยอยู่อีกระดับขั้นหนึ่งแล้ว ผมเคยดูรีวิวของต่างชาติ นั่นน่าจะเป็นความเห็นที่เป็นกลางนะ เพราะว่าพวกเขาไม่ใช่คนของประเทศใดประเทศหนึ่ง เขาบอกว่าโรงพยาบาลของไทยอยู่ในมาตรฐานที่เป็นในแบบมาตรฐานโลก แต่ของเวียดนามนั้นยังไม่ได้ถึงมาตรฐานขนาดนั้น เป็นสิ่งที่เพิ่งทำให้ผู้คนพอที่จะเข้าถึงได้ แต่เอาจริงๆนะผมรู้สึกว่าโรงพยาบาลเอกชนในไทยนั้นน่าจะดีกว่าโรงพยาบาลเอกชนในประเทศที่พัฒนามากกว่านั้นหลายเท่าตัวมากเลย ในแง่ของราคาก็ด้วยเช่นกัน เราบรรดาเศรษฐีในเวียดนามยังเลือกโรงพยาบาลเอกชนในไทยเลย เพราะพวกเขามองว่าการเข้าถึงอุปกรณ์ที่ทันสมัยการรักษาที่ทันสมัย ไหนจะบริการที่ดี เมืองไทยค่อนข้างใส่ใจเรื่องนี้มากกว่า คอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความเห็นนะครับ ก็บอกนะฮะว่า คุณอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ด้วย นั่นคือสิ่งที่เป็นอีกแขนงหนึ่งที่ไทยกำลังพยายามต่อยอดอยู่ และพวกเขาก็ทำได้ดีสำหรับสิ่งนี้ มีคนไข้มีคนที่เข้าไปรักษามากมาย แล้วก็เข้าไปในอุตสาหกรรมดังกล่าวด้วย เพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นสิ่งที่ไทยทำได้ดีนอกจากภาคการท่องเที่ยว ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาแสดงความเห็นว่านี่ถ้าเวียดนามมีพรมแดนติดไทยนะป่านนี้นะ คนจากเวียดนามอาจจะเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลของไทยกันเต็มไปหมดแน่ๆ ผมบอกได้เลยว่ามันยังอยู่ระดับที่ดีกว่าในเวียดนามเนี่ยสำหรับผมมองว่ามีปัญหามากกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจผมอยากให้เอาเม็ดเงินมาลงทุน เกี่ยวกับด้านสาธารณสุขให้มันดียิ่งขึ้นมากกว่านี้ไปด้วย คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนถัดมานะครับก็บอกว่าเมืองไทยได้มีการเข้าถึงการรักษายันในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกล หรือแม้แต่ในชุมชนเล็กๆ ผมไม่มั่นใจว่ามีประชากรเท่าไหร่นะ แต่ดูจากสายตาประชากรนี่น่าจะแค่หลักร้อยหรือหลักพันเท่านั้นก็ยังมีการเข้าถึงการรักษาได้อยู่ อันนี้นะครับเหมือนกับว่าเขากำลังพยายามพูดถึงอ่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอะไรประมาณนั้นนะฮะคือขนาดเล็กๆ ที่มันไม่ใช่แค่โรงพยาบาลใหญ่ๆอย่างเดียวนะ แต่หมายถึงอะไรการรักษาการเข้าถึงการรักษาที่แยกย่อยออกไปมากมายนะครับคอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่านั่นแหละคือสิ่งที่ผมมองว่าอยากให้เป็นได้เหมือนไทยทุกวันนี้ ไม่ต้องไปพัฒนามากกว่าพวกเขาหรือว่าไปแข่งขันอะไรกับเขาหรอก อยากให้เวียดนามนั้นเติบโตอย่างราบรื่น และก็ไปสู่จุดที่ไทยเป็นได้ ไม่ต้องมีความเจริญมากกว่าพวกเขาเพียงแค่การเข้าถึงในส่วนแยกย่อยแขนงต่างๆ ให้มันดีได้เทียบเท่าไทย ให้มันสะดวก มันจะเป็นผลดีต่อชีวิตผู้คนในเวียดนามมาก การเข้าถึงการศึกษาการเข้าถึงสาธารณสุขก็ด้วยเช่นกัน และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้นะ เพลินๆแบบนี้นั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้ ก็สามารถกดติดตามและรับชมกันต่อในคลิปถัดไปได้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ